แต่แม่เคยถามหนูบอกว่าอยู่ห้อง
กินหมูกระทะนะครับวันนี้
หนูบอกว่าอยู่ห้อง อยู่กระเป๋า
กับพี่สาว แล้วก็เพื่อนครับ
ไม่อยู่กระเป๋านักเรียนลองดูไอ้กระเป๋าอันเก่าดิ อืม อืม ถ้าไม่รู้แม่จำไม่ได้เดี๋ยวยังไงกลับไปหาให้ละกัน โอเค
แก้หนาวแก้หนาว
ค่ะค่ะ จ้ะ
ไม่แล้ว
ไฟมันแรง
แต่ไฟมันแรงเกิน
อืมตอนนี้ต้องย่างไข่ย่างมันนะ
ก็มันต้องย่างให้สิ
พี่ไม่กินเหรอ
ของอร่อยทั้งนั้น
ก็แหม
พี่กินเบียร์เหรอ
กินข้าวบนรถ
พี่กินเบียร์ใช่ไหม
ใช่แล้วลีโอ
อืม
คู่นั้นไปไหนเลยว่ะ
มองอาบน้ำมั้ง
โอ้โหมีมดน่ะ
มีด้วยเหรอ
อืม อันนี้ไม่มีเนื้อใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มี
หมูไก่
กระดูกเหรอ
หมูหมดเออ
<laughs> เขามีซื้อเนื้อมาให้อ่ะ
อืมเดี๋ยวมันพูดอยู่ เดี๋ยวค่อยเอาไอ้นี้ออก แล้วก็เอาเหล็กเลย ย่างกินข้างบนนี้ทำเป็นชิ้นเล็กอะ <laughs> เหมือนที่เราไปกินที่อาหารญี่ปุ่นนะ ย่างกินตรงนี้เลย
นี่อร่อย
อะไร
เนาะ
เนี่ย
นี่นะ
ทำไม
เจ้านี้ทำอร่อย
เนี่ยต้องกินกับน้ำพริกแม่
ก็วันนั้น ได้น้ำพริกแม่แต่ไม่ได้หน่อไม้นี่
อืม
เอาผักไหม โอ้ ได้แล้ว
วันนี้อยู่ออฟฟิศกินผัดผักบุ้ง
อืมเขาท่า
ข้าวต้ม
น่าอร่อยอ่ะ
อืม
ข้าวต้มเหรอผัดผักบุ้ง
ผัดผักบุ้งอ่ะ
น่าอร่อย
แล้วก็ ไข่เจียวกระเทียมดอง เจ้านี้เขาทำสะอาดด้วย
อุ้ย
อร่อยด้วย แต่วันนั้นแม่ตำน้ำพริกกะปิไปไม่เผ็ด
เหรอ เหมือนกันไหม
ก็เพิ่งกินวันที่ตัวเองถามนั่นแหละ เอาไปแล้วก็
แช่ตู้
ถ้าคนอยู่ไม่เยอะกินน้ำพริกกะปิแล้วมันไม่อร่อยต้องแบบแย่งกันกินหลายๆคน
ถือให้เปล่า ถือให้ไหม
เราถ่ายนายด้วยไง นี่
ทุกช็อป
วันนี้
อยู่สองคนก็ว่าเป็นภาษาอีสาน
มาจาก
<laughs> ออกรายการ
มาจาก รังสิตครับวันนี้เดินทางมาไกลครับ
รถติดมากวันนี้อ่ะโอ้โห
ทีแรกนึกว่าจะถึงดึกกว่านี้
อุ้ยไม่
อะไรไหม ได้
แบบ คือติ๊กเฉพาะที่ขับรถกลับอ่ะ ก็โอ้โหชั่วโมงกว่าแหละ เกือบ2 ชั่วโมงวันเนี้ยเนี่ยตั้งแต่ เนี่ยเขาเป็นอ่ะ
น่ากินมาก
เอาแล้ววันนี้ รถติดเหรอ
ตั้งแต่เขาเป็นอ่ะเส้นวิภาวดีติดทุกวันเลยอ่ะ จริง
ตั้งใจใครอ๋อ
จริงๆตำรวจกั้นรถทุกวัน
เหรอ
กั้นทุกวัน ไม่น่าเชื่อเลย นี่ตะเกียบคีบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
หน่อไม้
ไหน
หน่อไม้
หน่อไม้
หน่อไม้อะไรแหละใบย่านาง
ใบยะนาง
คนอีสานเขาเรียกว่าอะไร
ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ น้ำไม้เนี่ย
นี่น้ำพริก
น้ำพริกปลา
น้ำพริกปลาทู
อืมหน่อไม้อย่างเดียวยังอร่อยอ่ะ
รสชาติพี่เขาเลย
หวาน
เจ้าเนี้ยเขาทำ เขาไม่ได้ทำมากมายนะตัวเองแบบ คือถ้ากูวันหนึ่งกูขายเท่าเนี้ยก็คือหมดกูก็หมดเท่านี้แหละกูไม่ได้ทำแบบเป็นหม้อ
อ๋อ
แล้วเวลาเขาทำพวกเนี้ยเขาตวงเขาทุกอย่างนะ แม้กระทั่งตักน้ำพริกขายเราก็ตวง <laughs> เขาจะมีตาชั่งอันเล็กๆของเขาอันนึง ตุ้มตุ้มกินหรือยัง
กินแล้วที่บ้านกินแล้วชุดหนึ่ง สั่งมาสองชุด
เมื่อคืนตัวเองก็ไม่ค่อยเมาไม่ใช่เหรอโทรหาเขายังไม่เสียงเหมือนวันก่อนเลย
ก็มึนเหมือนกันอ่ะมันไม่สบายไปเจอนั่นตากฝนเจ็บคออยู่แล้วไง
ซื้ออะไรตากฝน
ก้อยเนี่ย กลับมาก็โดนฝนอีก
ที่นี่อากาศเย็นดีนะ
วันก่อนอะมีลมด้วย
กรุงเทพอ่ะ ฝนตกวันก่อนเนาะ แต่กลางวันร้อนร้อนแบบ อยู่ไม่ได้อะข้างนอกอ่ะไม่อยากจะออกมาข้างนอกเลยมั้ง ดูมันดิเจ้าเบียร์จะฝากตังค์500มันต้องรีบออกมาเดี๋ยวนี้
ฝากตังค์ให้ใคร
ATM รีบเลยวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้
อาจารย์อ่ะไม่ออกมาอาจารย์
เออสงสัยทะเลาะกันแล้วมั้งพี่มนต์เคลียร์ดิ
เฮ้ย
มา
ไปอาบน้ำมั้ง
ไปอาบน้ำไปอาบน้ำเนี่ย
นี่อะไรนี่ไก่
มีไก่กับหมูแค่นั้นพี่
หมูไก่แล้วก็หมูสามชั้นไง เนี่ยอันนี้อร่อย ตัวไหนของ จีเหรอจีหมู
สิงจิ
โอ้ยถ้าทำไม่สะอาดเหม็น
อันนี้อร่อยกรึบกรึบเลยอะ ถูกต้องมั้ยเอาอีกหน่อย
ทำไมถ่ายรูปโอ้ยเวรแล้วกู
ลงช่องลงช่อง
เอาป้อนกูหน่อย
เอาดิพี่
ได้นะ
มึงยังไม่เอา
ยังไม่เอา
รอเนื้อ
ไม่มี
อะไรนะไม่มี
จอร์ดเอาเล่าให้พี่มนต์ก่อนดิ
ให้เจ๊เขากินก่อนค่อยเอาเนื้อมาลง
ไม่เกี่ยว
อ่ะ
อย่าเอาไป
เดี๋ยวมันก็มารวมกันอยู่ตรงนี้อีกอ่ะถ้าเอามาย่างเนี่ย
ก็ไม่ได้กินน้ำพี่ไม่ได้กินน้ำ
อันนี้คือพี่มนต์มาจากที่ไหน
นี่มาจากยโสครับ
อันนี้ของแท้ครับ
ไอ้เจี้ยวมันมีนี่
เออของใส่ไป
กระเทียม
ขึ้นค่าย
ไม่ใช่เพราะมันมีอยู่ต้นเดียวต้นสองต้นนั่นแหละผมแบบ
กินไปก็หมดแล้ว กูว่าแล้ว
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
เจอกระเทียมวันนั้นอ่ะ
ไม่ใช่นึกว่าเขาลวกผักบุ้งให้เราก็อุตส่าห์แบบตั้งนานไม่กินดูดิ
ขนลุกเลย
กูเจอกระเทียมวันนั้นอ่ะกูเสียวเลยที่วันเจ็บลิ้นกันอ่ะโอ้ยไปกินอะไรก็กินไม่อร่อย
อ๋อ
ทำไมว่ากระเทียมมันไม่ดีวะใช่ไหมมันจะไม่ดีอ่ะมันถึงเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ได้ไหม
ไม่ใช่ผมเห็นแล้วมันบิดอย่างนี้ไงก้านมันก็เหมือนกันไง
ไม่พี่ก็นึกว่าเขาลวกผักบุ้งไอ้เราก็พอพี่มนต์ดูเด็กขนลุกเลยเห็นปะ แล้วมันกลิ่นติดปากอ่ะ คนบ้าเลยวะ แต่แปลกพี่มนต์ถ้าไปผัดผงกะหรี่อะไรเงี้ยกินได้
ไม่ใช่เครื่องมันฉุนไง
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
ไม่หรือว่าแบบพอมันผัดแล้วแบบกลิ่น
นุบๆเลย
เครื่องมันฉุนกลิ่นมันออกไง
มันไม่แรง เออ
อืม
อืม
อร่อย อันนี้เขาก็ทำอร่อย
ข้าวร้อน
วันนั้นน่ะพี่มนต์ไม่ได้กินน้ำพริกกะปิพี่มนต์น่ะ เที่ยวไปออฟฟิศ
ๆหอบไปหมดเลย
พี่มนต์กินพี่มนต์ก็ว่าไม่แซ่บ มันไม่เผ็ดมันไม่เผ็ดเหมือนแม่ตำอยู่นี่
อ๋อเขาตำรสกลางๆไว้ให้เหรอ
อืม
เขากลัวเราเผ็ดเลย
ก็กลัวกินข้าวไม่ได้
อุตส่าห์บอกแม่แล้วว่าแม่เอาเผ็ดๆเลยนะ ไม่เผ็ด พอไม่เผ็ดทีนี้
ไอพริกต้นหลังบ้านอ่ะ โคตรเผ็ดกว่านู่นเลยนะเจ๊เมื่อคืนผมหั่นทำน้ำจิ้มอ่ะ
พอมัน พอมัน พอมันไม่เผ็ดแล้วทีนี้มันก็กินเปลืองกันดิ
โอ้โห
แป๊บเดียวมันหมดอ่ะ
ไอ้ต้นหลังบ้านใช้ได้เลยพริก หูรูปเลย
ต้นนี้ก็เผ็ด พี่มน
อ่าต้นหลังบ้านผมทำเมื่อคืนนี่รู้เรื่องอะไรเมื่อคืน กินข้าวไม่อิ่มต้องเลิกอ่ะ ขนาดทำพริกน้ำปลานะ
เออได้ยินเมื่อคืนพี่มนต์หุงข้าวไหมใช่ป่ะ
อืมอืม
จอนใส่น้ำแข็ง
จอห์นแคนนอน
นี่ครัวคุณต่อยนะครับ
อาหารง่ายๆครับงบ100 กว่าบาท
หมูกระทะ
เอ้มันไปเพราะเรื่องงบเหรอเมื่อกี้งบ900อ่ะ
100 กว่าบาท
ไม่ใช่งบ900จะเอาให้ได้อะไร1,500ไอ้นี่อร่อยสุดหมูกระทะเนี่ยจริง นี่
อะไรอร่อยสุด
อืมมันหมู
นี่
อย่างเวลาพี่กับพี่เล็กซื้อมาที่ว่าเขามาส่งออฟฟิศ มันมาแค่เนี้ยไม่พอหรอกสองคนต้องไปซื้อกุ้ง
คือกุ้งเพิ่ม
มาใส่
คือซื้อกุ้งมาตั้งแต่ตอนเช้าแล้วเราก็โทรสั่งมันให้มันมาส่ง
<laughs> อืม
อืม
แล้วก็ อีพวกอีไข่เคยเนี่ยมันให้มาลูกเดียวไหมเราก็จะตอกแบบ
ฝากติดตามด้วยนะครับ อีสานกินเที่ยวครับ
เนี่ยก็คือจะใส่หม้อไปเลยหม้อหนึ่ง แล้วก็คนคนคนรวมไปหมดเลยทีเดียวอ่ะ
หน้าเดิมๆครับ อาทิตย์หนึ่งเจอกันทีครับ
มาคือไทย
ฝากติดตามด้วยนะครับ
อันนี้อยู่นครปฐมอันนี้เหรอเด็กนครปฐมมาเที่ยวบ้านเพื่อน
จบคลิปแล้วครับ
มายโสใช่ไหมจากยโสมานครปฐมอาทิตย์หนึ่งเจอกันที
มาเที่ยวบ้านเพื่อน อืม